ครับเพื่อนๆครับเมื่อพูดถึงใบตัดหญ้าใบวงเดือนแบบติดเล็บนะครับเพื่อนๆเมื่อใช้งานไปนะครับไม่ว่าจะไปโดนหินโดนกิ่งไม้นะครับโดนก้อนอิฐก็ตามแต่นะครับเพื่อนๆทำให้นะครับใบนะครับว่า ตัวมีดเล็บที่เขาเชื่อมมานะครับทำ แตกหักนะครับขาดหายชำรุดไปนะครับ ส่วนมากเราจะทำการเปลี่ยนทิ้งใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ ส่วนมากเราจะทำการเปลี่ยนทิ้งนะครับแต่คลิปนี้นะครับ ใบวงเดือนหรือว่าใบตัดหญ้าชนิด24ฟันนะครับ24ฟันนะครับ เราจะมาทำการ DIY แล้วก็ทำการแก้ไขให้สามารถ นะครับตัดหญ้าได้ โดยที่เราไม่ต้องทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าซื้อใหม่ก็ใบละ100กว่าบาทนะครับอย่างถูกนะครับ100กว่าบาทก็มีอย่างถูกนะครับแต่ว่าใช้งานได้ไม่กี่ครั้งนะครับ เล็บก็หักออกเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราจะมาทำการแก้ไขให้สามารถตัดหญ้าได้นะครับเพราะว่าคลิปก่อนคลิปที่แล้ว เราได้ทำการแก้ไขในส่วนของใบ นะครับในรุ่น24ฟันไปไม่ใช่ในรุ่น41ฟันไปนะครับคลิปนี้เราจะมาทำการแก้ไขในรุ่น24ฟันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าการแก้ไข นะครับแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้นะครับ เรามาทำการแก้ไขไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆในคลิปที่แล้วเราได้ทำการแก้ไขดัดแปลงในส่วนของใบมีดติดเล็บนะครับรุ่น41ฟันไปแล้วนะครับในคลิปนี้เราจะมาทำการ แก้ไขแล้วก็ดัดแปลงนะครับ ใบมีดติดเล็บหรือว่าใบตัดหญ้าหรือว่าใบวงเดือนชนิดติดเล็บนะครับเพื่อนๆนะครับ รุ่น24ใบนะครับ24เฟืองนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นะครับ เราก็จะทำการนะครับ ทำการหักฟันเฟืองออกนะครับโดยเราจะหักฟันเฟือง ฟันเว้นฟันนะครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างกันกับ รุ่น41ฟันนะครับรุ่น41ฟันเราจะหัก2ฟันนะครับหัก2เว้น1หัก2เว้น1นะครับแต่ ในรุ่น 24 ฟันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะหัก1เว้น1นะครับเพื่อนๆ ก็ ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับเหล็กตัวนี้ก็ยังคงเป็นเหล็กแข็งเปราะนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถใช้คีมล็อก จับตรงปลายแล้วก็งัดหักได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับหลังจากที่ทำการหักเสร็จ นะครับก็จะเป็น ฟันหยาบๆห่างๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการ เจียตัดแต่งนะครับเพื่อนๆเจียตัดแต่งเร็วๆนี้แหละ ครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่หักฟันเฟืองนะครับฟันเว้นฟันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในรุ่น 24 ฟันเด้อนะครับเราก็จะมาทำการเจียแต่งนะครับ เจียแต่งให้ฟันเฟืองโผล่ออกมาเยอะๆนะครับให้ฟัน ของใบตัดโผล่ออกมาเยอะๆโดยการเจียนะครับ เจียร่องตรงกลางลงนะครับให้ลึกๆสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ เราก็จะเจียเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับใครสะดวกจะเจียเป็นตัว U ก็เจียเป็นตัว U นะครับใครสะดวกจะเจียเป็นเสี้ยวจันก็ เป็นเสี้ยวจันเป็นตัว J ก็ได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ความสะดวกของ เพื่อนๆแต่ละท่านนะครับก็ นะครับค่อยๆเจียไปนะครับระวังนะครับเวลาเจียนะครับระวังเศษเหล็กกระเด็นเข้าตาด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับขยับสักนิดนึงนะครับเพราะว่า เจียไปติดฐานด้านล่างนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ทำการเจียเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมฟันจะโผล่ขึ้นมาเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับพร้อมที่จะนะครับ ไปทำการ ตัดแต่งให้คมอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ ได้ฟันเฟืองที่หยาบๆนะครับ ฟันเฟืองที่โผล่ออกไปเยอะๆแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับก็เจียลงนะครับไม่ได้มีอะไรยากนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆนะครับจะเจียเป็นลักษณะตัว J หรือตัว U ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเจียจะแต่งไม่สวยนะครับแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆดีกว่าไปซื้อใหม่นะครับเพื่อนๆซื้อใหม่ราคาก็ อันละ100 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าใช้ได้ครั้งเดียวก็พังนะครับใช้ได้ไม่นานก็พังนะครับแต่ถ้าเราเจียแต่งแล้วก็นำมาสโลปทำให้คมแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะสามารถใช้งานได้ทั้งสองด้านเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่ฟันทู่ตัดไม่เข้านะครับเราก็จะสามารถกลับด้านแล้วก็ใช้งานได้อีกนะครับเพื่อนๆ และเมื่อไหร่ที่ ฟันนะครับฟันทู่ตัดไม่เข้า นะครับเราก็จะยัง ยังคงสามารถเอามาเจียแต่งให้คมแล้วก็นำกลับไปใช้งานได้อีกหลายครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อ1ใบบางครั้งบางทีใช้ได้อาทิตย์เดียวหรือวันเดียว นะครับเล็บหักนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าเพื่อนๆทำการแก้ไขดัดแปลงมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น นะครับ41ฟันนะครับหรือว่ารุ่น24ฟันนะครับถ้าทำออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ต่อให้ไปชนก้อนหินแล้วฟันทู่นะครับเราก็ยังคงสามารถเอามาเจียแต่งนะครับแล้วนำกลับไปใช้งานได้อีกหลายครั้งนะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นใบตัดหญ้านะครับใบมีดติดเล็บนี่แหละที่ผมนำมาเจียแต่งนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับว่าผลการตัดจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ตัดมือเดียวนะครับมือหนึ่งถือกล้องนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ เพราะว่าใช้มือเดียวจับนะครับเพื่อนๆใช้มือเดียวจับนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ตัดอยู่ที่หน้าร้านนี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ สามารถใช้งานได้จริงนะครับเพื่อนๆคมนะครับแล้วก็ลดต้นทุนประหยัดเงินด้วย นะครับ สามารถนำกลับมาเจียแต่งใช้งานได้หลายครั้งนะครับแม้ว่าฟันจะทู่จะไม่คมนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เป็นไงบ้างครับคมไหมเพื่อนๆนี่นะครับ อันนี้มือเดียวนะครับก็เลยดูเหมือนตัดไม่เข้านะครับเพื่อนๆนะครับ ครับผมเพื่อนๆครับก็อย่างที่มาบอกไว้นะครับสามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกแล้วก็เป็นการประหยัดเงินประหยัดต้นทุนนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าส่วนมากใบมีดเล็บเราซื้อมาใช้งานนะครับบางครั้งบางทีได้แค่วันเดียวไปโดนก้อนหินไปเจอหลักสปกพี่น้องนะครับฟันหักนะครับตัดหญ้าไม่เข้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับ100 กว่าบาท นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนำกลับมาเจียแต่งแล้วก็ ทำอย่างที่ ในคลิปได้แนะนำไปนะครับก็คือ เราจะยังคงสามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกหลายครั้งนะครับ ฟันทู่ก็เอามาเจียให้คมนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆนะครับลดต้นทุนนะครับ ประหยัดเงินไว้นะครับเพื่อนๆไว้ซื้อกับข้าวจะดีกว่านะครับ ดีกว่าซื้อมาใช้งานได้วันเดียวหรืออาทิตย์เดียวแล้วก็ต้องทิ้งนะครับเพื่อนๆถ้าทำแบบนี้เราจะยังคงสามารถใช้งานได้นะครับหลายครั้งนะครับ ฟันทู่เมื่อไหร่เราก็นำมาเจียแต่งได้นะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับ